Hey, hello. โอ้ ว้าว my god. เฮ้ วันนี้ นี่เรามีของเล่นต่าง นี่มารีวิวให้น้องๆอีกดีวันนี้กีโอ้ เรามารีวิวของเล่นอีกแล้ว นี่เป็นไดโนเสารัส โอ้โห ว้าไดโนเสารัสคอยาว ว้าว เอ๊นี่ elephant ตัวเล็กตัวจิ๋ว นี่วิ่งบนรางได้ด้วย เฮ้ยทำไมไม่ไป โอเค ไปแล้ว กลับมาหนึ่ง one two three four เย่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 โอ้โหยไปแล้ววู้โอเค และนี่ก็คือ monkey ว้าว กล้วยเฮ้ย ลิงถือกล้วยตีลังกา ไป ไป โอเค นี่ motorcycle tiger motorcycle tiger นี่วิ่งไปเลย นู่น โอ้โหนี่คันหนึ่ง motorcycle tiger ว้าว โอเค นี่ โอ้โหรถบังคับนะครับ คันนี้ ไม่มีเครื่องบังคับ วิ่งไม่ได้เห็น โอ้โหไปชนกับมังกรนี่ ช้างแมมมอธเจอกับช้างตัวจิ๋วโอเค ทุกคน วันนี้ก็ขอลากันไปก่อน bye bye ยี่